ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงๆ ครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวฮุตตันครับ นะครับ เขาก็ออกมาได้ประมาณ 5 มื้อ ได้ประมาณ 5 มื้อครับ ได้ตัวแม่ครับ ปีนี้ ตกมาปีนี้หมานได้ตัวแม่ครับ ครับ กำลังกินนมพอดีครับ ลูกสาวฮุตตัน หมอติ๋มเพิ่นมาผสมให้ครับ แข้งขาก็ถือว่าใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง แข้งขาตะหนอกก็มี สีจากขาวๆ แน่อยู่คอกับอยู่ท้องครับ กล้ามโตเนื้อโตก็ต้องรอเบิ่งอีก 6 เดือน ว่าสิเป็นจั่งใดครับ แต่ว่ามันก็สิกล้ามเนื้อสิมาช่วงประมาณ 3 เดือนครับ ช่วงอายุ 3 เดือนสิมีกล้ามเนื้อครับ รอชมครับว่าแม่นี่สิจ่ายลูกงามบ่ มันสิส่งลูกบ่ ส่วนแม่นี่ก็เป็นงัวไทย ไทยกลางครับ ไทยกลาง ใหญ่กว่าไทยพื้นบ้านจักหน่อยครับ ท้ายสูงอยู่ 127 ประมาณนี้ครับ แม่นี่ ตอนนี้ก็บ่มีผู้ใดมาไล่งัวให้ครับ น้องก็บ่อยู่ พ่อผมก็บ่อยู่ครับ ก็เลยได้นั่งถ่ายอยู่ไกลๆ ครับ ซูมเขาเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ได้แม่ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ตัวแม่ ช่วงนั้นผมผสมอยู่สามพอ สิมีวีโก้ มีฮุตตัน แล้วก็สิมี น่าจะ KF มั้งครับ ผสมอยู่สาม ติดอยู่ตัวเดียวครับ นี่ครับ ได้ตัวเดียวนอกนั้นก็ขายถิ่มเบิดแล้วครับ ติดแม่นี่แม่เดียวครับ เก็บไว้ถ้าเบิ่งลูก พอดีลูกออกมาก็เป็นตัวแม่ให้อยู่ครับ เป็นจุดๆ นั่นก็เป็นจุดน้ำครับ ผมฉีดน้ำใส่หั้น งัวแม่ก็ได้ เบิ่งครับ ลูกสาวตาฮักอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งอีกทีว่ามันจะกล้ามเนื้อดีบ่ครับ เพราะว่าแม่ก็บ่ค่อยมีน้ำนมปานใดครับ แม่นี่ ฝากพี่น้องติดตามไปเด้อครับ นี่ครับ มาอัปเดตพี่น้องได้เบิ่งครับ อีกบ่โดนก็ว่าสิขายถิ่มออกเบิดแล้วครับ สิงดครับ งดจะเฮ็ดแนวใหม่ครับ เพราะว่า ผมอาจจะเลี้ยงงัวบ่ลุครับ ขายขาดทุนไปหลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวบ่หลายตัวครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักมาเด้อครับ หรือว่าโทรมาก็ได้ครับ งัวแม่นี่ เบอร์โทรผมก็ 0928023904 ครับ เบอร์โทรครับ พอเลี้ยงครับแม่นี่ ถ้าผู้ใดมักอยากได้เอาไป ขยายพันธุ์ไปเฮ็ดแม่พันธุ์ก็ โทรเข้ามาครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ ราคาก็ คุยกันหลังไมค์ครับราคาเพราะว่าผมบ่ทันได้คิดว่าสิขายราคาเท่าใด แต่ว่าก็ส่วนผู้ใดมักก็จั่งโทรมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งงัวซุ่ม นี่ครับเหลือบ่หลายครับเหลืออยู่2-3แม่ครับเหลืออยู่3โคม งัว7ตัว นะครับ บรรยากาศครับ ก็จะเฮ็ดแนวใหม่ครับ เบิ่งแล้วเลี้ยงบ่รู้ปานใดก็เลยอยากเฮ็ดแนวใหม่แล้ว ขาดทุนไปหลายแสนครับ ขาดทุนงัวก็เกือบแสนเป็นแสนแล้ว ค่าหัวอาหารค่านั่นค่านี่ที่ผมจ่ายไป ก็ตกหลายหมื่นแล้วครับ ครับเดี๋ยวอีกจัก3 เดือน หรือ2 เดือนมาอัปเดตพี่น้องในเบื้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม